เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โหนี่
โอ้โห
จบแล้วเหรอพี่
ตั้มเช็ดหน้าก่อนนะ
ฮะ
หมดแล้วเหรอเนี่ย
แฟนคลับ
เอาอีกเหรอฮะ
โหยังมันอยู่เลยอ่ะ
สนุกไหม
สนุกกันไหม
เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม
แล้ว
ไม่เหนื่อยเลยเขาบอก
ลักษณะไม่เหนื่อยดูเหงื่อไม่ค่อยแตกกันเลยอ่ะ
เออ
เหงื่อไม่แตกเอาตั้มก็แตกด้วย
ใช่ครับ
ซับก่อนตั้มซับก่อนครับซับก่อน
อยากให้พี่พูดแล้วมองซ้ายนิดนึงที่จะเห็นว่าเหงื่อเต็มเลยพี่ ฮะ
นี่ครับบรรยากาศเป็นกันเองวันนี้เราพาตั้มมาให้กับแฟนคลับของ
ครับผม
ครับผม
รายการวิทยุของพวกเรา
ใช่ต้องบอกว่า
เป็นไงครับใกล้ชิดพอไหมฮะขนาดนี้ พอไหมครับพอใจไหม
อ่ะไม่
เบาเบาอ่ะ
ข้างล่างบอกไม่พอก็ใช่นะสิครับผม
ครับ
ขนาดบัตร300 ครับ
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเดี๋ยวรอแป๊บ
รอแป๊บนะจ๊ะ
เดี๋ยวมีของรางวัลแจกข้างล่างด้วยนะ
ครับผม ว้าไม่ธรรมดา
มีเดี๋ยวมีนะครับ
นี่ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากนะต้องบอกว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราแบบว่าเลื่อนกันมาหลายครั้ง
ครับ ใช่เลื่อนมา 3 เดือน
กว่า ใช่เลื่อนมา 3 เดือนเลื่อนมาหลายครั้งมากเปลี่ยนวันหลายครั้งมากแต่จริงๆก็ยังรู้สึกว่า
ครับ
ดีแล้วที่เลื่อน
ครับทำไมฮะ
ดีกว่ายกเลิกกันไปเลย
ไม่ยกเลิกไม่ยกเลิก
นะก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะที่เข้ามาร่วมเล่นเกมกัน
นะครับ
ครับ
นะฮะร่วมสนุกกันนะครับก็จริงๆแล้วผมเป็นคนราชบุรีด้วย
ใช่
แล้ววันนี้ได้กลับบ้านดีใจ
อันนี้รู้แล้ว ตั้มมาคอนเสิร์ตราชบุรีครั้งแรกตอนได้เดอะสตาร์
ครับ โอ้โหตอนโอ้ย2
จำได้ไหม
ปีแล้วมั้ง
ประมาณ3 ปีแล้วแหละ
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว3
ครับ
ปีแล้ว ปีนั้นพี่ก็เป็นคนเอาเค้กขึ้นมอบให้จำได้ไหมขออนุญาตเรียกพี่นะ
ได้ครับพี่
เพราะว่าพี่น่ะเป็นเพื่อนกับพี่ต่อ
จริงเหรอไม่
พ่อ
วันหลังถ้าพี่จะเอาให้เนียนน่ะพี่พูดไม่เนียนแต่ว่าพี่เป็นเพื่อนกับพี่ต่อถ้าพี่เป็นเพื่อนพี่จะไม่เรียกพ่อผมว่าพี่ต่อแล้ว
ใช่เพราะว่าโดยอาชีพการงาน
อ๋อ
ตั้งแต่เขาแล้วถูกรับมอบหน้าที่มาให้มาสัมภาษณ์ตั้มพี่ก็กระดากใจจะแย่อยู่แล้ว
ครับ ครับ ทำไมถึงกระดากใจครับ
ก็เรียกแทนตัวเองว่าพี่ทุกคำเลย
ไม่เป็นไรครับพี่
จริงๆต้องเรียกอาใช่ไหม
ต้องเรียกว่าอะไรฮะ
อ๋อ
ฮะ
ต้องเรียกว่าอาใช่ไหม
จริงๆเรียกผมไม่กระดากใจหรอกครับผมเพราะหน้าผมแก่ครับ
ทำไมฮะ
<laughs> ได้อยู่พี่
นะครับมีอะไรจะฝากถึงผลงานใหม่ๆไหม
ครับ ก็ผลงานนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
ก็อยากฝากผ่านสื่อมวลชนตรงนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นSamsung
ครับ
Channel หรือว่า iPhone Channel ด้วยที่กำลังไลฟ์กันอยู่ตอนนี้
ครับ
ครับ
นะครับผม
มือไม่ว่างกันทีเดียว
มือไม่ว่างกันทีเดียวก็มีจริงๆแล้วเปิดช่องวัน 31 ก็จะเจอผมเลยนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ผมอันดับแรกคือรายการเราก็จะทำรายการ อาหารด้วยนะครับทำกับพี่นีโน่ชื่อรายการกินเก๋าเกม
อ๋อ ครับ
กินเก๋าเกม
ทางช่องวัน 31 นะครับผมก็จะมีวันอาทิตย์บ่ายโมงตรง
วันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับ
ใช่นะฮะ
แฟนคลับทราบตามกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ฮะถึงบ่ายสอง
ครับแล้วก็โหนี่
นี่คนนี้เป็นติ่งคุณเลยเนี่ย
ติ่งผมเลยครับ
ใช่
ครับ
แล้วเขาก็เป็นดีเจในสังกัดพวกเราด้วย
โอ้ ใช่ไหมพี่รู้ป่ะผมเคยอยากเป็นดีเจที่ราชบุรีด้วยนะตอนแรกอะ
แล้วเคยไปสมัครไหม
ฮะ ใช่ตอนแรกแบบอยากจะเป็นดีเจเพราะว่ามันคือความฝันอย่างหนึ่งก็กะอาหารในจังหวัดอยากเป็นดีเจ
ครับ
อ่า
ไปประกวดเดอะสตาร์ก่อน
อ๋อ
ถ้าไม่ติดเดอะสตาร์ก็กลับมาเป็นดีเจราชบุรีบ้านเรา
ไป
ดีแล้วครับที่ได้เป็นเดอะสตาร์
เป็นเดอะสตาร์ดีแล้วครับ ไปเป็นเดอะสตาร์ดีแล้ว
เออ ก็ฟังอยู่ดีแล้ว
ครับผม
ดีแล้วนะครับ
ฝากผลงานต่อดีกว่า
ผล
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีรายการการหาคู่ดูเอ็ด
งาน หาคู่ดูเอ็ด
อืม
รายการนี้เป็นรายการที่เกี่ยวกับการร้องเพลง แต่ว่าไม่ได้ประกวดร้องเพลงเหมือนเดอะสตาร์หรือว่าอะไรนะอันนี้เราจะมีศิลปิน
ครับ
4 คน จะมีพี่แก้ม
อ่า ครับ
พี่แก้มเดอะสตาร์เหมือนกัน
พี่ ปาล์มอินสติ้งพี่โรสศิรินทิพย์
ครับ
ครับ
พี่ออฟปองศักดิ์พูดชื่อมาทุกคนรู้จัก
โอ้โห
แต่ว่าเรากำลังจะหาบุคคลนะครับขึ้นไปร้องเพลงคู่กับเขา แล้วก็มีซิงเกิลคู่กับเขา1คน โดยการคัดเลือกจากพวกเขาทั้ง 4 คน
อ๋
อ๋อ
เราทำหน้าที่พิธีกร
อไปเป็น
ครับผม
ครับผมก็ทางช่องวันเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมออกมา
อืม
confirm อีกทีก็ติดตาม IG แล้วกันเดี๋ยวจะคอยอัพกันอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งรายการที่กำลังจะคลอดใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับกำลังจะคลอดออกมานะครับผมตอน
อ่า
ครับ
นี้กำลังติดลบกำลังพันอยู่ยังออกมาไม่ได้
ครับผม
ถ้าออกมาไม่ทันก็ติดคอตาย
เฮ้ยโอ้ยพี่ให้ตาย นั่นมันคือช่องทางรายได้การหาเงินของเรา
แล้วก็ทำมากิน ถูกต้องไม่ต้อง
ครับ
นะครับผม
ห่วงครับเพราะแฟนคลับของตั้มเนี่ยมาเป็นแฟนคลับของกลุ่มอมรินทร์ของเราเพียบทีเดียว
ใช่ไหม
เพราะตามมาเล่นเกมเนี่ยไม่แน่ใจว่าตั้มจบงานนี้แล้วจะออกมาหรือเปล่าห้ามออกนะ
ออกหมดเลย
ห้ามออกนะห้ามออกนะ ในไลน์กรุ๊ปครับ
เอาในไลน์กรุ๊ป
เข้าอยู่ในไลน์กรุ๊ปของอมรินทร์เรา
อ๋อทุกคนครับผมยังไงก็ยังอยู่กับในอมรินทร์แล้วกัน
ใช่นะครับติดตามกันต่อไป
นะครับผมแล้วก็ ฟังด้วยฟังคลื่นอมรินทร์ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ อมรินทร์เราเนี่ยฟังผ่านเว็บไซต์ได้แล้ว
ครับ
ทันสมัยกันไปหน่อยหนึ่ง
โอเคยังไงก็ฝากด้วยถ้าวันหลังตั้มตกงานรับเป็นดีเจด้วยแล้วกันอมรินทร์นะครับฝากตัว
ได้เลยครับเดี๋ยวให้เนี่ยดีเจหน่อยพามา
ครับผมฝากตัวไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อผมตกงานนะพี่นะ
ดีเจหน่อยพามา
โอเคครับผมแล้วก็ฝากกันต่อ
ครับมีอะไรต่ออีก
มีละครครับที่จะปล่อยกลางปีนี้
ละคร ครับ
นะครับผมเธอคือพรหมลิขิต เรื่องนี้
กรี๊ดกรี๊ดเป็นพระเอกเลย
น้อยพี่ ดูหน้าเราด้วยหน้าเราเป็นพระเอกไม่ได้หรอก
แล้วเป็นอะไรดี
หน้าตาดูดีมีรสนิยมอย่างเราตัวร้ายครับผม
ต้องเป็น
ฮะ อ๋อดูหล่อดูแพง เอ้า เนี่ยอุตส่าห์ชงให้ข้นเลยเมื่อกี้นะ
แพงที่แพงอะไรครับไหนอธิบายให้ฟังหน่อยดิ อ๋อ
อ๋อคือแบบหล่อดูดีดูแพง
ใช่
อ่าฮะ
ใช่พี่เขาคงยังไม่รู้ว่ากว่าจะดูหล่อดูแพงขนาดนี้
ฮะ
ฮะ จะหล่ออย่างใช่ครับยังไม่เสร็จครับผม
ไม่อยากจะบอก
ครับ
พี่นะเห็นตั้มตอนม.6 ราชบริกาไปประกวดTo
ครับ ครับ
be number one
ใช่ครับ
ครับตอนนั้นในสภาพกับตอนนี้นี่คนละเรื่องเลยอะ
อ๋อคือตอนนั้นก็หล่อมากๆอยู่แล้ว
ก็ ตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ย อะไรนะหน้ามือกับฝ่าเท้าเลย
อ๋อตอนนี้เป็นหน้ามือ
ตอนนี้หน้ามือ
ไม่ใช่ตอนนี้เป็นฝ่าเท้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ดีมากนี่ดีมาก
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนจากอ๋อหน้ามือเป็นฝ่าเท้าคือตอนนี้เป็นฝ่าเท้าไม่เอานะ
เห็นพัฒนาการแล้วโอ้โหอึ้งทึ่งเสียว
ครับ ครับ
ต้องมีเสียวด้วยทำไม
พี่เดอะช็อคหรือว่าอะไรทำไมมันต้องมีอึ้งทึ่งเสียวครับผมก็พัฒนาการก็ไปเรื่อยๆครับก็ตามเงินทองที่มีในกระเป๋านะฮะ
ไม่ใช่ ครับ จะฮะ ถามพ่อสักคำยัง
ฮะพ่อก็แบบเอ๊ะทำไมทุกวันนี้ทำงานไม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ครับเลี้ยงสเต็มเซลล์บนใบหน้าอยู่ครับผมตรงนี้ต้องพูดเลยนะฮะก็
นั่นอะไรปัญหา ครับ มีอะไรอีกไหมจากละครแล้ว
ละครแล้ว2รายการแล้วมีอีก1รายการครับผมอันนี้
ครับ
ครับ
รายการที่ทำให้คนรู้จักทุกวันนี้นั่นคือ4โพธิ์ดำการละครครับ
สี่โพธิ์ดำ
อืม
ตอนนี้ก็ on air ทุกวันจันทร์ครับผม 1 ทุ่ม
ครับ
45 นาทีทางช่องวัน 31 นะครับ
อืม
อ๋อแล้วก็มีอีกครับพี่ยังไม่หมด
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตครับ4โพธิ์ดำคอนเสิร์ตครับตอน Black Magic มนต์ดำปิดปี
ต้องปิดปีด้วย
ใช่ต้องปิดปีเพราะมันเข้มข้นไง
อ๋อ
มันจะมีความเข้มข้นมากกว่าเดิมและคำว่าปิดปีเนี่ยมันจะเป็นคำแบบว่า สนุกสนุกเป็นคำแบบว่าเอ้ยน่ารักน่ารักให้คนคิดว่าเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นกิมมิคของพวกเราสี่โพธิ์ดำอยู่ก็ 25 26 กุมภาพันธ์นี้ครับผมที่เมืองไทย
อ่า ครับ ครับ
GMM Live House ชั้น 8 ศูนย์การค้า Central World
ช่องทางการจำหน่ายบัตร
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
หมดไปแล้ว
หมดแล้ว
บัตร ไม่เหลือสัก10 ใบ 20 ใบไหม
ไม่เหลือแล้วเหรอฮะ
น่าประทับใจ
ว้าว
หมดแล้วไหนใครยังไม่ได้บ้าง
มาก
ใครยังไม่ได้ครับ
หมดแล้วแต่ใครยังไม่ได้
หรอ
ใครจะขายต่อบ้างครับ
ไม่
ไม่ผมกะเหลือไม่ใช่อะไรผมจะให้บอสผมซื้อไว้สัก10 ใบมาแจกในรายการ
เออ
เหรอครับ
มีไหมเหลือไหมถามบอสถามบอส
เออ เหลือไหมครับ
บอสจะซื้อเหรอครับผม
แทนบอสผมไหม
สัก10 ใบเอามาแจกตรงนี้วันนี้
สัก 10 ใบมาแจก
โอ้โห
ครับบอสอยู่นู่นบอสอยู่นี่
คือบอสถ้าไปเดี๋ยวจะหาเก้าอี้บัตรเก้าอี้จัดให้เลยแต่ถ้าพี่ไปนี่ว่าจะหาบัตรเสือให้นั่งเลย
ขอบคุณมาก
คุณนั่งกันนะ บัตรเสือหน้าเวทีเลย
ขอบคุณมาก
ครับผมจริงๆบัตรหมดแล้วก็หารอ DVD แล้วกัน
ครับ
นะครับอาจจะมี
ครับ
DVD ออกมาให้ได้ชมกันหรือไม่ก็อาจจะดูตามเนี่ยนะฮะ Facebook Instagram ของแฟนคลับเดี๋ยวเขาก็อัดกันลงมาดูนะแต่ภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อครับ แต่ดูแล้วแฟนคลับไม่มีใครพลาดสักคนข้างล่างมีบัตรครบทุกคนยัง
ครับผมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่ไปทำอะไรอยู่
เออทำไมพี่ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยคนละ3 รอบอ่ะ
ฮะ
ใช่
น่าคนละ3 รอบอ่ะ
ซื้อบัตรไปแล้ว3 รอบ
เออ
ข้างบนอย่าน้อยหน้าครับแฟนคลับมีกี่รอบ3 รอบเหมือนกัน
3 รอบเหมือนกัน
ครับผมเขากลัวดูไม่รู้เรื่องหรือว่า ต้องดูซ้ำขนาดนั้นสามรอบโอเค
เดี๋ยววันนี้นะครับไหนๆตั้มมีเพลงที่ต้อง
ครับผม
featuring หาคู่ไปร้องเพลงเป็นพิธีกรใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ผมมีดีเจคนหนึ่งจาก featuring กับคุณ
อย่าบอกนะว่าเป็นดีเจสาวทั้งสามท่านนั้น
ดิ สามนี่เอากระซิบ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 อย่าให้เขาได้ยิน
ครับ
พี่เลงมาก่อนตั้มแต่บ่ายแล้ว
พี่
ฮะ
คนไหนของพี่เอา
พี่ทนายครับก่อนหน้านั้นเรามีของรางวัลก่อนเรามีของรางวัลก่อน
รู้แล้วยังแค่เกริ่นแค่เกริ่น
ยังใช่ไหม
ครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวคิวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะบอสของเราจะมอบรางวัล
แค่เกิน ครับ
อ่าฮะ
ครับ
เสร็จและมอบของที่ระลึกให้กับตั้ม
ครับครับผมอืม
แล้วถึงจะเปิดโอกาสให้ดีเจของเรา
อ่า
featuring กับตั้ม
อ่า
ครับ
ขอสักเพลง
ได้เลยครับพี่
ดีเจของผมคนนี้นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน้าเป็นตา
นะ
ของทีมเราเลย
ทำไม
อ่าฮะ
เป็นคนเดียวที่ร้องเพลงแล้วเป็นเพลง
คือเป็นคนที่
อ่า ที่เหลือเป็นไงฮะ
แล้ว ที่
ที่เหลือร้องเป็นไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้
คนไหนครับพี่คนไหนคนไหนฮะ
เดี๋ยวโอกาสตั้มมา เดี๋ยวชมความเซอร์ไพรส์อยู่
เหรอทำไมต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นนะฮะ
นะครับ
สวยสวย
จริงไหม
สวย
สวยเท่าคนกลางเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวสิเดี๋ยวนี่
คนกลางเหรอฮะ
ตั้มพี่บอกเลย
ฮะ ครับ
คนเดียวกันที่เรียนมา
แหม
สามคนนี้คนกลางคนเดียวเหรอฮะ
ครับผม
เฮ้ยเราไม่เสียเปรียบแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ1 2 3 และ1
เอาจริงๆนะ
2 3ไม่ได้นี่เมียมา
ผมอยากจะบอกว่าพี่เคยได้ยินที่มาของคำนี้ไหม
โอ้
เรื่อง
ครับ
ได้หมดถ้าสดชื่นเลย
<laughs>
เอาอย่างนี้
ครับพี่
พี่อาวุโสกว่าขอพี่ก่อนแล้วกัน
โอเคครับพี่
เอานะครับในโอกาสนี้เนี่ยมาราชบุรีแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับเป็นลูกหลานบ้านราชบุรีของเรานะครับ
ครับ
ทีมงานของกลุ่มอเมริกาเสียงโดยบอสของเรานะครับก็อยากมีของที่ระลึกมอบให้บนเวทีแห่งนี้
ขอบคุณครับ
นะครับท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นแฟนคลับของทั้งอมรินทร์แฟนคลับและ ตั้มแฟนคลับด้วย
ครับ
นะครับเรียนเชิญคุณสมรักชุติชัยศักดา แองเจิลครับเชิญของที่ระลึกหน่อยครับ
ครับ
ครับก้าวเท้านะฮะ
เป็นเพชรใช่ไหมครับ
มาแล้ว มาแล้วแองเจิลเชิญครับ
ไม่เพชรก็ทองนะครับตั้มครับสองอย่างฮะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นให้ตั้มช่วยโบกไม้โบกมือกับแฟนคลับที่อยู่ข้างล่างหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ขอเสียงหน่อยเมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างล่างกับเขานะ
เน่ อะไรนะฮะไปอยู่
สนุกไหมครับบอสครับอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างสนุกไหมครับเมื่อกี้
สนุกนะเขาเต้นมันมากเลย
เหรอ
เหมือนซื้อบัตร 4,000 แต่ไปนั่ง300ยังไงอ่ะ
ข้างล่างสนุกใช่ไหมครับ
สนุกข้างล่างสนุก
ทุกคนลงข้างล่างครับผม
<laughs>
ข้างล่างกับ 4,000
ครับอ๋อข้างล่าง 4,000
อันนี้ 4,500
4,500 อ๋อ
4,500โอ้โห ต่างกัน500แต่ความไกล500 เมตรมากเลยนะ ฮะ
อ้าวครับเดี๋ยวเชิญคุณสมรักนะครับมอบของที่ระลึกให้กับ
ครับ
ตั้มของเรานะครับมองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดนึงขอให้เป็นที่ระทึกนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
นะครับขอบคุณคุณสมรักด้วย
ครับ และทางเราก็มีของมอบให้เหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณคุณสมรักชุติชัยศักดา
ครับ
เป็นปฏิทินนะฮะสำหรับ พ่อหนุ่มน้อยรูปหล่อคนนี้ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นทำมาเป็นการ์ตูนไม่ใช่เจมจินะครับดูดีๆเพราะว่าอาจจะคล้าย
เป็นตั้มนะครับไม่ใช่เจมส์จีนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมนะครับ แล้วกำหนดการนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เดี๋ยวผมจะมอบเวทีนี้ให้กับดีเจของเราที่มา featuring กับคุณตั้ม
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเพิ่งไปไหน
เรามีอะไรก่อนไหม อ่ะฮะ
ผมมีลอตเตอรี่เหลือ20ใบ
ใช
ครับ
่
เดี๋ยวจะให้คุณตั้ม
ให้ตั้มเลือก
หาเกมมาเล่น
ให้ตั้มเลือกว่าจะเก็บไว้เองหรือว่าจะแจก
พี่ว่าเราจะควรจะเล่นเกมอะไรดี
มันมีคำถามบางคำถามซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าไม่ใช่แฟนคลับจริงอาจจะไม่รู้
ซึ่งเดี๋ยวพี่ต้อง
ตั้มลองหามาดู
ให้ผมถามเนี่ยปรึกษาพี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ใช่
สุดท้ายโอเคเอางี้ตั้งคำถามดีกว่า
ได้ เดี๋ยวก่อนค่อยถามร้องเพลงเสร็จก่อน
อ๋อต้องร้องเพลงเสร็จก่อน
ใช่เดี๋ยวพี่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเล่น
ได้หมดเลยพี่ได้ครับได้
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
อ่า
โชคดี
มายังอ่ะเขาแต่งตัวนานยังอ่ะ
ข้างล่างด้วยข้างล่างก็เตรียมตัวรับด้วย
เหรอ
20 ใบแบ่งเป็น 4 ชุดชุดละ 5 ใบ
ข้างล่างรับยังไง
ข้างล่างเอาสักชุดหนึ่ง
ครับผม
แล้วแต่จะทำยังไงให้เขา
จัดไปเลย
แล้วค่อยคิด
ครับ
แต่ตอนนี้นะครับ ต้องเชิญดีเจนะครับที่เป็นหน้าเป็นตาของพวกเรา
ครับ สักเพลงหนึ่ง
ครับ
ผมลุ้นมาก
สักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่ง
ไหนเอ่ยฮะ
ครับ
สวยที่สุดอะคิดว่าคนไหนสวยที่สุดอะคนนั้นแหละ
ไปไหนแล้วครับ คนนั้นแหละ
อ๋อ
คนกลางอีกอะดิ
นะครับนี่เราเชิญดีเจของเราดีเจเราไม่มาสักทีนะครับ
ผมก็บอกไปแล้ว ได้หมดถ้าสดชื่นนะพี่ ครับ
นะครับ
ไหนอะยังไม่เห็นเลยอะ
คนไหนคนไหนอ่ะ
จริงไหมเนี่ย ไม่ใช่หลอกหลอก เฮ้ย
ขออนุญาตแฟนคลับนะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ โอ้ ใส่โบมาด้วย
คนธรรมดาไม่พิเศษ
ไม่พิเศษ
ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ จะดีไหม
ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิกเลย แต่บังเอิญมาเจอเธอ ก็ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว
หวั่นไหว
อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ
ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี สุดยอดมากครับผม หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลั
จะไม่ไปไหน
จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี แล้วด้านล่างทีมงานด้านบนนะ สุดยอดมาก โอ้โห
มาเต็มนะครับมาเต็ม
เนืองแน่นมากๆนะครับผมเชิญครับ ให้ฉันดูแลเธอ
เธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี รักเธอได้ไหม
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
จะไม่ไปไหน
ไปไหน
จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
จะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ